ทุกคนมีของดีมาแนะนำทุกคนตัวนี้คือพลาสเตอร์แปะเท้านะคะพลาสเตอร์แปะเท้านะคะ อ่าตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ เดินเยอะเดินบ่อยเท้าด้านเท้าแข็งทุกคนแปะเพื่อผ่อนคลายด้วยนะคะเนาะอ่าจิวได้มาเป็นยี่ห้อนี้นะคะ กล่องแบบนี้นะคะหนึ่งกล่องก็จะมีอยู่ ยี่สิบสี่ ชิ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เอาไว้แปะที่ฝ่าเท้านะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็จะมีอ่าที่ ตัดหนังไว้ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแถมมาให้ด้วยเนาะจะเป็นที่ตัดหนังนะคะ นี่เลยนะคะ ได้ไปทั้งเซตแบบนี้เลย ได้ไปทั้งเซตทั้งกล่องแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ใครสนใจก็กดสั่งได้เลยนะคะ ทุกคน ใครที่เดินบ่อยเท้าด้านเท้าแข็งเจ็บเท้านะคะ ทุกคน อยากได้พลาสเตอร์แปะเท้ารุ่นนี้นะคะ กดสั่งในตะกร้าได้เลยจะปักพิกัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้า